ให้แม่ย่างออกหน้า ลูกสิย่า
ไปไป
งไปตามหลัง
พาไปหาผัวเรวัต
ให้แม่ย่างไปตามบ้าง ให้แม่พาพนังยาย
เขาอยู่วัดไหนล่ะลูก
ให้แม่พา ลูกไปเด้อแม่เจ้า ไปหาผัว
อย่าไปอย่ามาโศกมาเศร้ามันบ่ดีดอก
ลูกก่อน เลวัตตาอยู่ใสให้เจ้าพาไปนั่นอยู่วัดนั่น แต่โด
เฝ้ามาอย่าลีรออย่าลีช้า
อยู่สาเขาว่าอยู่สาวัตถีนั้น ให้แม่นางพาไปเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยแม่เอ๋ย
เฮ้ย
ข้อยอยากพ่อแต่แต่เลวัตตานั้น
เน่เน่เน่นางเอกหมอลำทั้งสอง
จ้า
เวทีอยู่นี่จะจะลำไปใส่
โอ้ย
มันนอกเวทีแล้วนี่มานี่นี่เวทีอยู่นี่ โอ้ยว่าดูดอกแม่ลำหมอลำแม่ลูกครูนี่ยังดูยังบ้าเดินตามดูเดินออกจากเวทีล้อมไปทั่วมาดูมันแล้วโอ้ย